ตอนนี้ประเทศไทยก็อยู่ในสภาพหน้าแล้งครับเลยทุกเขื่อนเนี่ยก็กำลังปล่อยน้ำอย่างมหาศาลเพื่อไปเลี้ยงคลองข้างล่างนะครับการที่เรามาตกปลาในเขื่อนเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าระดับน้ำลดลงทุกที่นะครับและการที่มันลดลงเนี่ยมันก็ทำให้มีหมายต่างๆโผล่ขึ้นมานะครับอย่างที่เราเห็นนี่ก็จะมีกิ่งมายราบโผล่มาจากน้ำนะครับกิ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกรังของพวกปลาช่อนแล้วชะโดตอนกลางคืนและตอนเช้าๆเนี่ยเราก็จะพยายามเอากบซีซ่าเราไปตีข้างในหมายรกๆอย่างนี้นะครับสาเหตุที่ผมใช้ซีซ่านั้นก็เพราะมันมีตีนเตะที่สามารถเรียกความสนใจมันได้แล้วนอกนั้นก็มีร่องไว้เก็บคมเบ็ดนะครับเราสามารถตีเข้ากิ่งไม้ได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องไปปลดมันประจำนะครับวันก่อนผมก็ลองเอาใบพัดมาตีมันก็สนุกนะครับเพราะมันได้เรียกความสนใจมันเยอะเหมือนกันแต่ หลังจากตีไปหลายไม้มันก็รำคาญตรงที่ว่ากิ่งไม้พวกนี้กับตะขอเปิดของตัว butt bait เนี่ยมันจะเกี่ยวโดนประจำนะครับเลยถ้าเจอหมายรกอย่างนี้ผมมักจะใช้กบซีซ่ามากกว่านะครับเลย ลองดูครับไปตีเจ้า กบซีซ่าแล้วดูว่าเราจะทำให้ปลาชะโดใหญ่กัดได้หรือไม่วันนี้พวกเรามาลองเล่นกับเจ้าตัวนี้กันหน่อยนะครับ กบซีซ่าสิบเซนคลาสสิก สีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ยัดขอนไม้เข้าอีกเมื่อวานกัดไม่กัดผิด
สวิงจ้ะ สวิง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 อู้ยังมีแรงครับยังมีแรงครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง โอ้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 จะมุดครับจะมุดครับแต่ไม่ให้มุดครับไม่ให้มุดครับ โอ้โหยังมีแรงเยอะครับตัวนี้ ไซส์ไม่ใหญ่แต่แรงเยอะเหลือเกิน เอามอเตอร์ไซค์รับจ้างฉันไปไหนแล้ว โอ้เป็นชะโดแดงเยอะมากว้าว ซีซ่า นี่ครับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นี่นะครับชะโดตัวแรกของเช้านี้ โหแรงเยอะใช้ได้เลยนะครับ กดแล้วกดอีกตัวสีม่วงๆเริ่มออกดำๆแล้วยังไม่จับคู่นะครับกำลังล่าอยู่ดูดูหางมันนะครับ แผลจากการ แย่งชิงอาณาเขตระหว่างชะโดกันเองนะครับ ก่อนถึงได้ดุนะครับ ตอนนี้แหละกำลัง ดูว่าถิ่นใครถิ่นมันนะครับ แต่ตัวนี้นี่ก็เป็นปลาชะโดน้ำหนักประมาณ สองจุดหก สองจุดห้า โลนะฮะ แต่ถึงน้ำหนักแค่นี้แต่โหอย่างที่เห็น สู้มันเหลือเกิน สุดยอดมากๆนะครับ ก็มันเป็นปลาที่มีมูลค่าเนื้อต่ำแต่มูลค่าทางการตกปลาท่องเที่ยวเนี่ยสูงมากๆนะครับท่านผู้ชม ผมจึงอยากจะขอรณรงค์ให้ทุกคนพยายามปล่อยถ้าปล่อยได้ครับ ให้ดูอีกทีครับ โอ้ย เปิดตัวได้งดงามมากมาเดี๋ยวปลดให้หน่อย ที่มันสุดๆเลยเจ้าตัวนี้ ให้ดูอีกครั้งนะครับก่อนที่เราบอกลากัน กลับไปแย่งถิ่นของมึง